If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
จุกลูจุกลูก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม <laughs> อ่ะก็อยู่กับแกรแจ็คพอตนะครับผม อยู่กับ สิบสอง IWINR ค่าย PG Slot อีกเช่นเคยนะจ๊ะ มา ก็มาดูกันดีกว่ากลุ่มแกรแจ็คพอตนะผมว่าเขาจะแจ้งเกมอะไรกันบ้าง อ่า ไม่ได้เขาหรอกกูนี่แหละแจ้ง <laughs> อ่ะ ก็นี่เลยครับผมสองเกมนี้นะไดโนเสาร์กับล่องเรือมาหารักณแม่น้ำคลองแสนแสบ เล่นไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าจะมาเล่นไดโนเสาร์แล้วกันนะเพื่อนเอ๋ย โอ้โหกูบอกเลยว่า ไปดูนะไปดูแม่อย่าพูดมาก แม่สาธยายให้มันมากเรื่องเล่นเรื่องมาก มาน้องไดโนเสาร์กูจง แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะพยองเดชออกมา ขอแบบหนักหน่วง ดุดัน แป๊บหนึ่งนะเช็คไมค์ โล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  เสียงชัดนะจ๊ะ ถ้าเสียงเพลงดังก็ขออภัยด้วยนะครับผม คอมเมนต์บอกกันได้นะ มา Jurassic Kingdom อีกแล้วเกมโปรดปรานเหลือเกิน มาดูว่าจะแบบขึ้นฟรีแบบกี่ชาตินะครับวันนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยแจกบ่อยเหลือเกินบางทีภูเขาไฟมึงอะโอเคครับผมพกมาสองเก้าเก้าเช่นเคย ล้างกระดานก่อนสิบดอกมาตามบ้านนะผม เป็นการเริ่มต้นที่ดี ขอให้ดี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 เพื่อนยังไงเปิ้ลเอ้ยเปิ้ลเอ้ยเออคงคงเคเคมาก่อนแต่วันนี้ไดโนเสาร์มาโอ้โหมาทั้งตัวเลยนะครับปกติมาโผล่แต่หัว แบบแบบนี้ยังไงลายกากหรือเปล่าเพื่อน อ่ะเอออ้าว กดไปทีหนึ่งที หลายทีแล้วสัตว์ไม่มาเลยเออน้องโอ้โห กระจอกเทศหัวโปกกูมาแล้ว จะเอเบบี ฮัลโหลไปหนึ่งเคยังไงเพื่อน อ่ะขึ้นแล้วเว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องแปดหมุน ขึ้นนี้อีกนานไหมวะ <laughs> กูรู้สึกว่าขึ้นปีเกมนี้กูทรมานเหลือเกินเลยเวลามันแบบมันแบบไม่จ่ายแล้วก็มันให้ตัวคูณแบบเวอร์วางอลังการงานสร้างอ่ะแบบแถมมาหมุนอยู่งั้นแหละแถมอยู่นั่นแหละแล้วก็มาติดคำนวณให้สักทีหนึ่ง ยี่สิบกว่าหมุนอะไรแบบนั้นเลยได้บาทสองบาท <laughs> อย่างไง หัวโปกกูมาแล้วจังหวะนี้มาแรงแทงทางโค้งนะให้น้องอย่างไงครับนี่ไงภูเขาไฟพูดถึงก็มาเลยทันที เฮ้อ เฮ้ยร่างกายต้องการกาแฟเหลือเกินจากวันนี้เออเคเลขสิบมาครับผมติดคำนวณไปหนึ่งดอกแล้วแล้วแล้วเปิ้ลเปิ้ล เอ้ยเฮียช่องแรกโอ้โหขาดตัวเดียวนะผมน้องไดไดเฮดกู ไอตัวเขียวๆอ่ะ ฮะ กูก็วนอยู่สองสามวนอยู่นานแล้วรู้สึกนะมึงอ่ะแจกบ่อยเกินติดคำนวณหน่อยอือ คูณสิบเอ็ดไปแล้วว่ะดอกสุดท้ายว่าไง สวยติดอยู่โอเคยังดีกว่าไม่ติดอะไรเลย ได้ฟรีๆรอบนี้ครับกับกับ scatter แบบฟรีๆงงๆงวยๆแปดสิบเอ็ดด้วย มันจะเยอะสัตว์เอ่ย ปิดก่อนว่ะกูเพิ่ม bet สักสิบบาทละกันขออนุญาตเลยวัดดวง อ่าเออติดหน่อย ว่ายังไงฮัลโหล baby เฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเย็นคุยกันก่อนเบรกคุยกันก่อนเพื่อนเอ๋ย เรียบร้อยเรียนจีนขึ้นอีกแล้วว่าเพื่อนสี่ดอกอ้าวขึ้นบ่อยแปลกๆ คือแบบผู้กวนมาจองว่ะเพื่อนยังไงฮะยังไงฮะ เป็นคนที่เล่นติดฟรีบ่อยแต่ไม่จ่ายนะครับผมฉายาเฮียฟรี ฟรีสปินไม่จ่าย เฮ้ยกูละเพียจริงเลย ยากไงเพื่อนเลิฟ เปิ้ลจ่ายหน่อยเถอะขอร้องเลยขอแบบยาวๆแบบเต็มดงเต็มหน้าครับขอให้มันแสงแบบเจิดจ้าแบบนี้เลยจ้าซะเหลือเกินจังหวะนี้ยังไง เออยอมยิ้มยอมยิ้มไม่สัตว์ยอมยิ้มแล้วก็เออเออสวยงามต่อเนื่องคูณไปคูณไป เม็ด เม็ดตูดเลยปะนี้ยังไงครับยังไงเพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ยยังไง เฮ้ยกูนี่คัดจมูกกันเลยทันทันใด ดอกสุดท้าย ท้ายที่สุด แมท เค ร้อยสี่สิบโอ้รอบที่สองเนี่ย กูมาเวนี้อีกแล้วเหรอวะขึ้นฟรีแต่ไม่จ่ายเนี่ยเพื่อนเอ๋ย สามสิบเลยละกันมันไส้แล้วเพื่อนว่ายังไงจ้าเอเบบี ผางเข้าไปหนึ่งทีนกกระจงหัวจอกนกกระจอกหัวเทศยังไงเพื่อนเอ๋ยโอ้โหเลขสิบรัวรัวเรียงเรียงยังไงหัวเขียวช่องแรกจงไหลออกมากลายเป็นโก้คันไอสัตว์ไม่ไหลด้วย <laughs> ช่องเดียวนะนั่นน่ะเพื่อนเอ๋ย วันนี้ไดเฮดกูไม่มาเลยเพื่อนกับทรง เอ เนี่ยตัวแพงเนี่ยไม่มาเลย มาแต่แบบค่าตัวถูก เออก็ยมยิ้มไปเพื่อน เม็ดกูว่าเม็ดกูว่าเม็ด สามสิบบาทเมื่อกี้ไม่รอดเลยเหลือสิบบาทพอแล้วน้อง เนี่ยเราก็หาจังหวะนะครับถ้าสังเกตเฮียดีๆเฮียลด bet เพิ่ม bet อ่าจังหวะไหนที่แบบลดก็ลดนะครับผมเมื่อกี้ไงสามสิบบาทอยู่ดีๆแม่งแข็งโป๊กเลยสัตว์รีบลดเลยทันที แล้วก็บน bet ต่ำๆให้มันแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้ไงอย่างนี้อย่างนี้ไงเพื่อนเออขึ้นเฉยเอ็ดเคพวกรถ bet ไอ้ปากคำขึ้นไม่พอจะจ่ายไหมกูกดไปทีเผลอเทอร์โบทีเผลอไปหนึ่งทีอย่างไงเพื่อน เสือกไหลนะเสือกไหลนะกดอีกเด็กกดไปอีกทีละกันลูกเจมาครับผมท่านผู้ชมโอ้โห turbo spin โอ้โหทรง A มาร้อยหกสิบบาทยังไงต่อกูว่าแบบนี้ได้ผลว่ะ เทอร์โบแบบกดเลยอ่ะกด ไอ้ กดไม่ติดไอ้สัสอ๋อมันต้องคลิกที่จอ เอาใหม่เอาใหม่ เปรี้ยเออผัดนั้นแหละลูกเอ๋ยผ่าอีกหนึ่งทีเป็นไงล่ะครับผมเทอร์โบในอ่าใน free spin นะครับไหลดีจ้าไหลดีจ้า สดใหม่ใช้ไรกว่าเดิม <laughs> ใช่ไหมว่าฟุกไหมว่ากู คือแบบปล่อยให้หมุนเองไอ้เหี้ยเกลือจัดอ่ะกูขอกดเองแล้วกันขอกูขอแบบวัดวัดเลยอะ ดวงกูเอง ไม่เป็นไรให้อภัยได้อีกสักทีดึง เอาละเอาละกดอีกสักทีดึงละกันเรียบร้อยติดหนึ่งดอกยังไงโอเคคำนวณต่อเนื่อง โอ้โหช่องแรกว่าเพื่อนไม่มาด้วยนะน้องหัวโปกกู เรียบร้อยเลขสิบยังไงต่อคำนวณเรื่อยๆมาลูก A มาครับผมส่ง A แบบนี้ยังไงเพิ่มผลให้กูอีกเรียบร้อยแตกไปก่อนชิวๆ ขึ้นพันสักทีกู เจ็บแปดหัว ลูกสิบมาอย่างไงเพื่อนเอ๋ยอ้าวบัลเลกุงเวเลกูน้องไดเฮดกูสองร้อยสิบหกอย่างไงต่อลูกคิวคำนวณต่อเนื่องเลย อาร์คมาครับผมมาคู่กันเลยนะครับน้องไดเฮดโอ้โหลูกเคเต็มจอหกร้อยอย่างไงเพื่อนเอ๋ยโอ้โหลูกเอระเบิดกลายเป็นวายช่องที่สาม ซีดเลยดอกนี้ซีดเลยเป็นไงล่ะครับผม ง่ายๆนะครับผมใช้มือตัวเองกดเองดีกว่าผมไม่แบบพึ่งให้มึงหมุนเองนะเพื่อน กูกดแบบนั้นดีกว่าวัดดวงกูเองอ่ะเม็ดเม็ดเคไม่ติดอะไรแล้ว สงสัยดวงใช้หมดแหละ สองสี่แล้วว่ะ ขออนุญาตเลยแล้วกันสามสิบทีเผลออีกหนึ่งทีไปเลยละกันเพื่อนอย่างไงอย่างไงอย่างไงเพื่อน กลับมาสามสิบอีกรอบนึงนะผมรู้สึกว่าอ่า เอ้ยได้ไหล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 ลูกเอมาครับผม เออเลขสิบสวยสวยสวยโหยช่องที่สามแตกแตกเป็นอาแตกเป็น Y อย่างไงต่อลูกเคบวกลูกคิวครับผมท่านผู้ชม เท่าไหร่วะ สามร้อยเก้าสิบได้อยู่ได้อยู่ อ่าโอเคมาไหลไหลมาเปิ้ลไหลมาเปิ้ลเออสวยงามเพื่อน เอ้ย เออเออ เออผัดนั้นแหละลูกส่งเอเต็มจอแสงมันจ้าซะเหลือเกินเป็นไงล่ะพ่นไฟไปหนึ่งดอกไอ้น้องพันซีไปซี โอ้โล่งเลย สามพัน ได้หมด สามพัน นิดๆหน่อยๆนะครับผม ว่าจะต่อฮะแต่แบบ เอาเป็นว่าเราได้ bigwin ดอกเมื่อกี้ไปแล้วแล้วกันนะ บอกเลยว่ามันถ้าต่อนี่อาจจะเม็ดนะครับผมดูทรงแล้วลายกากเหลือเกิน โอเค อ่ะท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมไปแลกใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับผมเอานี้เอานี้ไปปั่นกับอีกเกมดีกว่านะ รู้สึกมันแข็งๆหน่อยๆ ไม่น้อยแหละใช้ได้เลยแหละ โอเคครับ เหมือนแรกใต้คลิปนะอย่าลืมไปแล้วบ๊ายบาย